วันนี้นะครับ
กินเพราะว่า
จะแบ่งปันพระคำนะครับ ในหัวข้อการแยกออก ฝ่ายวิญญาณสำหรับผู้เชื่อนะครับน้องนะครับ อยู่ในพระธรรม2โครินธ์บทที่6ข้อที่17ถึงข้อที่18 2ข้อด้วยกันนะครับน้องนะครับ พี่น้องดูบนจอนะครับเราจะ อ่านพร้อมๆกันนะครับแค่2ข้อเองเนาะเดี๋ยวเราจะอธิษฐานก่อนที่เราจะฟังพระวจนะคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับพี่น้องนะครับ เอเมนนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าทรงเปิดเผยความจริงให้แก่ข้าพระองค์ได้ยินได้ฟังได้ทราบในการที่เรานั้นจะแยกออกจากฝ่ายวิญญาณพระเจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นวิญญาณชั่วเป็นภูตผีปีศาจหรือว่าแยกออกจากโลกนี้โดยวิธีใดขอพระเจ้าทรงโปรดประทานสติปัญญาและพระสุรเสียงของพระองค์ให้แก่ข้าพระองค์ได้ยินได้ฟังและนำข้าพระองค์ในการที่เราทั้งหลายนั้นจะแยกออกจากโลกนี้แยกออกจากความบาปขอพระเจ้าเจิมปากเจิมลิ้นข้าพระองค์ผู้แบ่งปันผู้สื่อสารพระคำในเช้าวันนี้ ขอให้ถ้อยคำของพระองค์พระเจ้าข้า ที่เป็นความจริงนั้นพรั่งพรูออกมาจากปากของข้าพระองค์สิ่งไหนที่ไม่ใช่น้ำใจของพระองค์สิ่งไหนที่ไม่ใช่ความจริงขอพระเจ้าทรงโปรดปิดปากข้าพระองค์อย่าให้สิ่งเหล่านั้นพรั่งพรูออกมาจากปากของข้าพระองค์พระบิดาข้าพระองค์อธิษฐานขอการเจิมขอการทรงนำในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะครับ2โครินธ์นะครับบทที่6ข้อที่17ถึงข้อที่18บอกว่า เราอ่านพร้อมกันฉะนั้นพวกเจ้าจะออกจากท่ามกลางพวกเขาและจงแยกตัวออกจากเขาทั้งหลายองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสอย่าแตะต้องสิ่งที่ไม่สะอาดแล้วเราจึงจะรับพวกเจ้าไว้เราจะเป็นดังบิดาของพวกเจ้าพวกเจ้าจะเป็นบุตรชายบุตรหญิงของเราพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพทั้งสิ้นได้ตรัสดังนั้นอย่างนี้นะครับความคิดเรื่องการแยกออกจากความชั่วเป็นรากฐานสำคัญของความสัมพันธ์ของพระเจ้ากับประชากรของพระองค์นะครับเราในพระคัมภีร์เรื่องการแยกออกเกี่ยวกับสองด้านด้วยกันนะครับน้องก็คือด้านลบนะครับน้องและด้านบวกนะครับก็ไก่นะครับการแยกตัวเองออกทางศีลธรรมและฝ่ายวิญญาณจากบาปนะครับและจากทุกสิ่งที่ขัดแย้งกับพระเยซูนะครับน้องนะครับกับพระเยซูคริสต์ความชอบธรรมและพระวจนะของพระเจ้าขอไข่ครับน้องการเข้าใกล้พระเจ้าด้วยการมีสามัคคีธรรมอย่างใกล้ชิดสนิทสนมโดยการถวายตัวการนมัสการและการรับใช้นะครับการแยกออกในสองด้านนี้จะส่งผลออกมาเป็นความสัมพันธ์ที่พระเจ้า ทรงเป็นพระบิดาในสวรรค์ ผู้ประทับอยู่กับเราและทรงเป็นพระเจ้าของเราและในมุมกลับกันนะครับพี่น้องนะครับ เราเป็นบุตรของพระองค์นะครับ2โครินธ์บทที่6ข้อที่16ถึงข้อที่18วิหารของพระเจ้าจะตกลงอะไร กับรูปเคารพได้ เพราะว่าเราเป็นวิหารของพระเจ้าผู้ทรงดำรงพระชนม์ดังที่พระเจ้าตรัสไว้ว่าเราจะอยู่ในเขาทั้งหลาย และจะดำเนินในหมู่พวกเขา และเราจะเป็นพระเจ้าของเขา และเขาจะเป็นชนชาติของเรา พระเจ้าเปรียบเสมือนเรานะครับ ตัวเราเนี่ยแหละตัวตนเนื้อหนังของเราเนี่ยเป็นวิหารของพระเจ้านะครับ เมื่อพระเจ้าเปรียบตัวของเราเนี่ยนะครับ เป็นวิหารของพระเจ้า พระเจ้าบอกว่าอย่าให้เรานะครับ ซึ่งเป็นผู้เชื่อของพระเจ้า อย่าเอาภูตผีปีศาจนะครับกับวิญญาณชั่วเข้ามาอยู่ในตัวเรา อย่าไปตกลงอะไรกับพวกวิญญาณชั่วนะครับ อย่าไปยอมรับนะครับ ข้อเสนอของวิญญาณชั่วต่างๆ อย่าขายจิตวิญญาณของเรานั่นเองนะครับเราเพราะว่าพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งอยู่ในเรา ซึ่งอยู่ในตัวเราเนี่ยนะครับ พระองค์ทรงสถิตอยู่ ถ้าเราไปรับข้อเสนอของวิญญาณชั่วนะครับ สิ่งชั่วร้ายต่างๆ เข้ามาอยู่ในตัวเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกับวิญญาณชั่วร้ายเหล่านั้นได้ ภูตผีปีศาจเหล่านั้นได้ พระองค์จะเสด็จออกจากตัวเรานะครับ และวิญญาณชั่วเหล่านั้นนะครับ วิญญาณร้ายเหล่านั้นก็จะทำร้ายเราทำให้เรานั้นเจ็บป่วยทำให้เรามีสุขภาพไม่แข็งแรงนะครับพี่น้องเพราะว่าพี่น้องนั้นพระองค์ทรงไถ่พี่น้องด้วยพระโลหิตของพระองค์ด้วยมูลค่าแบบมหาศาลด้วยชีวิตของพระองค์เลยนะครับพี่น้องนะครับ